สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำก๋วยเตี๋ยวหมูสับน้ำใสนะคะ เป็นแบบสูตรง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะ สามารถทำกินเองได้ที่บ้านเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ต้มน้ำร้อนให้เดือดค่ะ แล้วเตรียมด้วยรากผักชี แล้วก็กระเทียมค่ะ ผงซุปทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนิดหน่อยค่ะ เพิ่มสีสันนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วมินก็เอาหมูสับนะคะ มาลวกไว้ก่อนค่ะ แต่จะไม่ได้ใส่ไปในหม้อทีเดียวเลยนะคะ แค่มาลวกไว้ก่อนค่ะ ระหว่างนี้นะคะ ใครชอบกินลูกชิ้น ชอบกินตับอะไรก็ใส่ไปได้เลยนะคะ แต่ส่วนตัวมิ้นไม่มีค่ะ มีหมูสับอย่างเดียวก็ใส่แค่หมูสับค่ะ พอน้ำเดือดอีกรอบนะคะ มินก็จะใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวลงไปค่ะ ในระหว่างที่เดือดนะคะ แล้วก็ใส่ถั่วงอกกับผักบุ้งลงไปค่ะ ใส่ลงไปพร้อมกันก็ได้นะคะ ใครชอบกินผักอะไรนะคะ ใส่เพิ่มเติมไปได้เลยนะคะ บางคนชอบกินกะหล่ำปลีก็ใส่กะหล่ำปลีไปได้ค่ะ ชอบกินคะน้าก็ใส่คะน้าได้ค่ะ ส่วนตัวมิ้นนะคะ ชอบกินถั่วงอกกับผักบุ้งค่ะ ชอบมากๆ มิ้นก็จะใส่ลงไปเยอะๆแบบนี้เลยค่ะ ในคลิปดูเหมือนน้ำไม่เดือดนะคะ แต่น้ำกำลังเดือดนะคะ ดูน้ำนิ่งๆ เพราะว่าเราใส่ผักลงไปเยอะอะค่ะ มันก็เลยนิ่งๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวบางคนจะมาบอกอีกว่าน้ำไม่ร้อน แล้วก็ใส่ผักบุ้งลงไปค่ะ มิ้นใส่ในระหว่างที่เดือดเลยค่ะ ก็ใส่แบบนี้ไปเลยค่ะ จะบอกว่าสีสันดูไม่น่ากินนะคะ แต่อร่อยมากเลยนะ เพราะว่าน้ำซุปที่มิ้นใส่อะ ผงซุปก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ เราใส่ลงไปแค่อย่างเดียวก็อร่อยแล้วค่ะ ไม่จำเป็นต้องใส่อะไรเลยก็ได้ค่ะ พอทุกอย่างสุกแล้วนะคะ มิ้นก็จะเทใส่ถ้วยเลยค่ะ แล้วมิ้นก็จะตกแต่งหน้าด้วยหมูสับนะคะ นี่เลยที่มิ้นลวกไว้เมื่อกี้นะคะ วันนี้นะคะ มิ้นไม่มีต้นหอมผักชีนะคะ มิ้นก็เลยเอาหอมญี่ปุ่นที่มิ้นมีอยู่มาโรยหน้าค่ะ ได้เหมือนกันค่ะ แต่กลิ่นอาจจะสู้หอมไทยบ้านเราไม่ได้นะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปค่ะ มิ้นชอบกินแบบเยอะๆนะคะ กระเทียมเจียวเวลาใส่ในก๋วยเตี๋ยวมันจะหอมมากๆเลยค่ะ ก็ใส่พริกไทยป่นลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เอาถั่วลิสงมาตำค่ะ มิ้นซื้อมาซองละ10 บาทค่ะ เอามาตำ ใส่ไปครึ่งหนึ่งนะคะ ใส่ไม่หมดค่ะ ก็ใส่ถั่วลิสงไปเลยนะคะ ใครชอบเยอะๆก็ใส่เยอะๆนะคะ มิ้นชอบแบบไม่ต้องเยอะเกินค่ะ แบบชอบแบบพอดีพอดีแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่พริกป่นคั่วค่ะ นี่เลย ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะ ของมิ้นก็ใส่ลงไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เยอะนะคะ แล้วมิ้นก็ปรุงด้วยน้ำส้มสายชู2ช้อนนะคะ แค่นี้เลยค่ะ ไม่ได้ใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ เพราะว่าซุปก๋วยเตี๋ยวของมิ้นนะคะ จะมีรสชาติที่หวานอยู่แล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ไปกินได้เลยค่ะ